โคตรเด็ดนำ3คู่มานำเสนออีกแล้วครับผมประจำวันที่ 12 กันยายน 2564 นั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่าจำเป็นลีกต่างๆด้วยแล้วกันนะครับผมพรีเมียร์ลีกครับผมลีดยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลนั่นเองครับผมแล้วก็ทางด้านของลาลิกาสเปนนี่เอสปันยอนเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับผมแล้วก็ ซีรีอาครับผมเอซีมิลานเจอกับลาซิโอรับรองมันทุกคู่เด็ดทุกคู่อย่างแน่นอนนะครับผมว่ายังไงมาวิเคราะห์คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะคู่แรกเนี่ยเตะเวลา 22:30 น.หรือว่า 4 ทุ่มครึ่งบ้านเรานั่นเองนะครับผมซึ่งลีดยูไนเต็ดครับผมเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับผมแหมแค่ชื่อทีมนี่ก็ต้องเรียกได้ว่ามันก็ต่างกันแล้วนะครับผมว่ายังไงก็ มาดู head to head กันเลยดีกว่านะครับผมว่าลิเวอร์พูลกับลีดยูไนเต็ดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับผมระหว่างลีดยูไนเต็ดเนี่ยลีดยูไนเต็ดนะครับผมก็เสมอมา2นัดแล้วก็แพ้ไปนัดหนึ่งนะครับผมแต่ทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมชนะมา2นัดแล้วก็ไปเสมอกับ ไปเสมอกับเชลซีนะครับผมซึ่งในเกมนั้นเนี่ยก็มีดราม่ากันหนักหน่วงพอสมควรด้วยแล้วกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงผมเนี่ยเคยฟันธงเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกได้ว่าเต็งๆมาแน่นอนนะครับผมแต่ว่าปีนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหสู้กันสูสีอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเชลซีหรือว่าแมนยูหรือว่าจะเป็น ทางด้านของลิเวอร์พูลแมนซิตี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเสริมกำลังทัพได้น่ากลัวอย่างล้นเหลือหลามอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้น่าจะมันกว่าปีไหนๆด้วยนะครับผมว่ายังไงดูสถิติการพบกันเนี่ยก็ชนะ1แพ้เสมอ1นะครับผมทางด้านของลิเวอร์พูลชนะทางด้านของลีดยูไนเต็ดได้ไปครั้งหนึ่งแล้วก็เสมอกันครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมจากการนับ2ครั้งเนาะเอาเป็นว่ายังไงคู่นี้ผมขอฟันธงที่ลิเวอร์พูลแล้วกันครับผม ไปดูลีกอื่นกันบ้างนะครับผมเอสปันยอนครับผมเปิดบ้านการมาเยือนพบกับแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับผมซึ่งแอตเลติโกมาดริดนี่ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เรียกได้ว่าเหนือชั้นแล้วก็เป็นทีมที่ยังคงสภาพ มา <laughs> แหมเหมือนจะใช้คำพูดที่แบบว่าไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็คงฟอร์มไว้ได้ตลอดเสมอนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมที่ใหญ่มากๆอีกทีมหนึ่งในลาลิกาสเปนด้วยอะไรกันนะครับผมซึ่งถ้าหากดูจากสถิติการพบกันแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับผมว่าเอสปันยอนเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมส่วนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็ชนะมาแล้ว2นัดเสมอไปครั้งหนึ่งจาก3เกมนั่นเองนะครับผมส่วนสถิติการพบกันนี่ก็เห็นได้ชัดเลยครับผมว่าแอตเลติโกมาดริดนี่ทำได้ดีกว่านะครับผมแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยพ่ายให้กับเอสปันยอนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่แอตเลติโกมาดริดเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็ได้อองตวนกริซมันกลับมาแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสัญญายืมตัวแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นดีนี่บาร์ซ่าเขาอาจจะดึงกลับคืนก็ได้นะครับผมว่ายังไงก็เอาใจช่วยกริซมันด้วยละกันนะครับผมได้กลับบ้านที่เขาแจ้งเกิด จริงๆเขาแจ้งเกิดกับเรอัลโซซิดัดเนาะแต่ว่าเขามาดังกับแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงขอฟันธงที่แอตเลติโกมาดริดแล้วกันครับผม ไปดูทางด้านของซีรีส์อากันบ้างดีกว่านะครับผม AC มิลานครับผมเปิดบ้านพบกับลาซิโอนั่นเองนะครับผมในเวลา 5 ทุ่มบ้านเรานะครับผมหรือว่า 23 นาฬิกานั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่า AC มิลานเนี่ยก็เป็นยักษ์ใหญ่ที่โอ้โหถ้าพูดถึงตำนานหรือว่าประวัติศาสตร์เขาเนี่ยเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยเคยได้ทั้งแชมป์นู่นแชมป์นี่อะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยต้องพูดว่า AC มิลานเนี่ยเป็นทีมที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับถ้าปัจจุบันนะเหมือนกับศูนย์รวมคนแก่ไงก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่า คนที่อายุเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไปโผล่นั่นกันหมดเลยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่า AC มิลานเนี่ยได้กองหน้าที่เฉียบขาดของฝรั่งเศสไปอย่างเช่นโอลิเวอร์ชิลูแล้วก็ยังมีสลาทานอิบราฮิโมวิกที่ตอนนี้พี่แกจะ40แล้วนะครับผมแต่ว่ายังเตะบอลอย่างสม่ำเสมอนะครับผมก็ไม่สามารถมีใครที่จะทำลายฉายาเขาได้จริงๆนะครับผมนั่นคือ The God หรือว่าพระเจ้านั่นเองนะครับผมก็อาจจะแขวนสตั๊ดในเร็วๆนี้แล้วด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะแขวนตอนไหนนะครับผมแต่ว่าเป็นกองหน้าเล่นได้ถึงอายุ40นี่ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยแล้วกันนะครับผมก็ AC มิลานพบกับลาซิโอครับผมยังไงผมขอฟันธงที่ AC มิลานแล้วกันครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาดู head to head นี่โอ้โหต้องเรียกได้ว่าชนะมาทั้งคู่เลยนะครับผมระหว่าง2นัดที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่ามันก็ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นแฟน AC มิลานอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นขอเข้าข้าง AC มิลานสักนิดนึงแล้วกันครับผมยืนยันคำเดิมครับฟันธงที่ AC มิลาน เอาเป็นว่ายังไงสรุปเลยแล้วกันนะครับผมลีดพบกับลิเวอร์พูลน่าจะโดนลิเวอร์พูลตบครับผมเอสปันยอนพบกับแอตเลติโกมาดริดน่าจะโดนตามหมีขย่ำไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ปีศาจแดงดำ AC มิลานนะครับผมพบกับลาซิโอน่าจะเป็น AC มิลานที่ไม่พลาดนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
There will be a different horizon. When they